แอร์ตัวนี้ค่ะที่เสีย ซ่อมดีๆนะคะ
ครับ
นางพิมพ์เอ้ย วันนี้ล่อช่างแอร์ไปก่อนก็แล้วกัน เฮ้ย ตอนนี้กูอยู่กับหนุ่มผมยาวด้วยว่ะ แต่ท่าทางซื่อบื้อว่ะ สงสัยเรียนไม่เป็นแน่เลย ควยก็คงเล็กนิดเดียว
ผมไม่เล็กนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแค่นี้ก่อนละกัน มันคุยกับกูว่ะ